ไว้ หลับ หลับตา หลับตา หลับตาไม่หกจบสักที ไม่ลงลงกับ ตาลองหับ ตาลองหับ เป็นยังไง ให้ทุกคนดูกันเยอะๆ ดื่มนมจะได้สุขภาพ หลับตา หลับตา ไม่หกหกหก หลับตาสักที หลับตา หลับตา ไม่หกหก หลับตา ตา ตา หลับ อ่ะ ห้ามปิดตา หลับตาข้างนี้เลย ดูนะ